วันนี้จะมา มือซ้ายแบบที่ 3 นะครับ แบบที่ 3 ก็คือ ผมจะใช้ pedal นะครับ pedal เท้าเหยียบนะครับ ให้เสียงมันยาวช่วยนะครับ แบบที่ 3 ใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ สามก็คือเราจะเล่นแบบนี้นะครับ ลง root สมมติคอร์ด C ลงที่ C ก่อนนะนิ้วก้อย ลง C เลย เห็นไหมครับ ลง C ตัวเดียว เสร็จแล้วโดดมาอีก octave หนึ่ง แล้วก็มาใส่แบบที่สอง อันนี้ต้องแม่นหน่อยนะครับ ยังไงก็ได้ครับ เราเลือกเอาสามวิธีนี้จะใส่เพลงไหน